สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ประเทศอินเดียนะคะ พบกันเช่นเคยกับ Kitchen โลโซอาหารไทยในอินเดียค่ะ ลองแหลงใต้เลย ลองแหลงใต้เลยคุณใต้ต้องแหลงใต้เนาะ ไม่ดูควังออกไม่ออก เม้นมาบอกกันกันนะคะ ว่าควังออกไม่ออกว่าแหลงใต้เลยนะคลิปนี้นะ <laughs> ก็ฮักผันนี้เราเออนี่นี่ก็ฮักผันนี้ก็ฮักผันนี้ นี่ฮักเอาแต่ยอดมันนี่ นี่ต้นมันแก่มันแล้วเว้อ เออเอานี่เอาฮักเอานี่ลูกเอาอืม ไปมาหน่อไม้วันนี้มาหน่อไม้ไม่ใช่ไอ ไม่ อยากกิน อยากกินส้มตำใส่หน่อไม้ต้ม กิน อืม นี่ ถ้วยๆเลยจึงลองเดินมาห้าเล่ว่า มีไหม แรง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 หน้าหนาวแล้วไม่มีฝนเลยทีนี้ ตุยยับแรงไม่มีแล้วหน่อไม้ได้ตอนนี้ก็นี่ได้ท้องนอ ป่านุยมามาก้นนึง ยิก ยิกงู นายยิกงูก็ มันไปให้แหละ มานั่งอยู่ใต้ก้อนหน่อไม้ไม่ใช่มีก้อนนี้ค่ะ ลมเย็นค่ะลมเย็นบ้ายนี่ไว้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 เลย วันนี้ยังเป็นวันหยุดของอินเดียอยู่นะคะยังเป็นวันหยุดของอินเดียวันเดเดเดวาลีเขานะวันนี้วันหยุดนะคะวันจันทร์วันหยุด ซึ่งก็ นี่เลย ก็วันหยุดตึงไม่ที่ทำไรทีนี่เดี๋ยวห้าห้ากินวันนี้เลย นกนี่ <laughs> นี่แหละแหละมาโมกิมินเรา โมกิมิน นี่ก็ลุยเม็ดนี่กิมินนั่น แต่ว่ากิมินแค่นี้นะ ไม่ได้เอามาปลูกแต่ไทย แค่มินแค่นี้อันซี่มันไม่เหมือนบ้านเราอันซี่มันออกก็ ออกก็ ดำดำมันเพื่อไม่รอว่าไม่ตู้ขนาดว่าเออปอกปอกไอ้นั่นแล้วนะปอกเปลือกมันออกแล้วนะว่าแกงได้ปะเนี่ย ซี่มันก็ไม่ช่วยมันบ้านเรามันไม่เป็นที่เรื่องมันออกก็เป็นขี้มินออกน้ำมันดำดำมันเพื่อไม่รอตึง ตึงน้ำมันก็ไม่ค่อย เออไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้มันไม่ค่อยออกซี่เท่าไรอัน หัวใหญ่นี่แต่ไม่ค่อยออกซี่ไม่รู้มันเปื้อโอ้ดอกอัญชันก็ลุยเม็ดนี่ นี่ก็ลุยเม็ด นี่ โอ้ เดินออมออมนัดเนียนเลย มาปลานี่ละมาปลาข้างหน้าหันกระเดียวไปปลาปลานู้ปลาปลาข้างหน้านู้ปลาข้างหน้าโรงงาน นี่เดินมาข้างแถวแถวนี้แถวห่อ แถวห่อนี่ก็มากว่า พยายามเดินไปเลยแถวนู้นก่อน เดี๋ยว ไปมันนี่บินแต่เม็ดเลย ที่แถวนี้ไม่ใช่มีแถวนี้ไม่มีบ่อยเลยด้วย <laughs> มันเดินแก่พอเดินแก่ถึงไม่ค่อยเลือ แค่มือข้าง ถึงไม้ถึงมือดี นี่นี่นี่แกตา มานี่มานี่ ได้แล้วนอน เดี๋ยวเด็กช่วยทับมา <laughs> นี่นี่เอาตรงนี้ เออนั่นแหละ อ่า เออ <laughs> ปลำจออยู่ ปลำจอโคนอยู่ บอกไอ้ฮักก็บอกไม่ถูกแรงแบบร่างเก่งก็ไม่เก่งเรา <laughs> ถึงไม่เลยตำลึกอันนี้นี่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 อันนี้นี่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 พันนี้เลย วันนัมเบอร์ นี่ทางนี้อีกโน่หนึ่งอ๋ออย่างลดลงตา ลงตา ยังได้อยู่ เดี๋ยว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 แหละนะเจ้าวะอ๋อนี่ไงนี่ไง นี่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  เอาเอาเกต้าเกต้า ซอกซอก ร้อนรักทีนี่แล้วก็ง่ายนี่ <laughs> ได้แล้ว นี่ถ้าตำส้มตำหน้าพอเลยตามที่นอนี่แต่ว่าเอ่อในในก็มาแล้วนะในในก็มาแล้วอะไรให้ถูกก็ครบให้ครบถูกก็ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ยังดี หาไม้ก่อน อย่างครุดนะเอามาเลยเป็นดูแล้ว ไว้เพื่อนมาเอาให้ยายต้องน้ำมันก่อน <laughs> ก็ก็เนี่ยเป็นมะเร็งแต่ว่า ตอนนี้ไม่น่าว่าจะมี ตอนนี้ก็ห้ามไม่ แม่นแล้วได้แค่นี้แล้ววันนี้ เดี๋ยวพามาแล้วหัวชายวะเต็มมาเลยหัวชายนี่เอามาปลูกหมูก้นมาอยู่หัวชายก็ไม่มีซึ่งเรากับพัดใส่บางทีเราติดหัวชายเนาะ ซึ่งใส่เครื่องแกงบางทีก็ ใส่ ไอ้หัวชายบางทีหัวชายเกต้า you go back first go back first เครื่องแกงบางทีเราก็เออใส่หัวชายซึ่งก็หายากหัวชายแกนี่ก็ไม่กิน ซึ่งก็ทีนี้ก็เอาไม้ปลูกแต่ไทยเอามาแน่งเล็กๆนี่ ซึ่งเอามาคว้าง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 ไปมันคุ้นช่วยด้วยซึ่งทีหลังก็ย้ายก็ย้ายก็ย้ายพันไปเรื่อยๆเดี๋ยวเลยนะช่วยขาด นี่ <laughs> นี่ อะไร ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเลย เนี่ย พอปีหนึ่งถึงกานี่น่าจะขุดได้แล้วแหละเนี่ยนี่น่าจะขุดได้เลย เดี๋ยวพอพอต้นถ้าต้นมันดอยอะนะมันวัวมันอีหลีบหมด นี่วันก่อนให้ลุงแกเช็คเลยลังห้องวันก่อนวัววัวใหญ่เลยวัวใหญ่เลยจึงอันเนี้ยพอขุดได้แล้วรางจึงเก็บไรจองกรีดไว้นะเรากินได้นานจึงอะเราปลูกไม้ทีนี้ลงปลูกไม้ปลูกไม้ปลูกไม้เรื่อยๆซึ่งมันก็มากขึ้นเรื่อยๆมีกินทั้งปีไม่ต้องกลัวไม่ว่าอดบัวชัยทีนี้ แต่เมื่อก่อนมานี่ มานี่ไม่มีกินห้าก็ไม่ได้หัวใจโหระพา เอ่อใบกรูด ต้องต้องก้นกันมาจากไกลพี่หัวข้าก้นกันมาพี่เรื่องการที่นี่ เอ่อ นี่เลยถ้าปลูกปลูกไว้ก็อย่าว่าปลูกคนท้วนเขาก็มีนะบางทีเราก็บอกให้เขาปลูกบางทีเขาก็ทำไม่เป็นแต่เราเราอาศัยว่าซ่อนเขาซ่อนให้เขาทำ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 แบบนี้แหละถึงเขาก็ได้ทำเป็นพอทำเป็นทีหลังเขาก็จะขยายให้เราเอง เดินมาพบไอ้ต้นพริกไทยพอดีวันก่อนนั้นลุงแกช่วยปลูกพริกไทยตรงนี้นะน่าน่าว่าได้กิน กันอยู่ตรงนี้น่าว่าได้กินเนี่ยพริกไทยช่องต้นพริกไทยเราก็ไม่มีนะพริกไทยพริกไทยอ่อนพริกไทยสดเนี่ยอินเดียไม่มีขายนะคะพริกไทยสดอินเดียไม่มีขายนะพริกไทยสดไม่มีขายเลยเอ่ออินเดียก็จะมีพริกไทยดำพริกไทยดำที่เขาใช้อยู่นะที่เป็นเครื่องเทศที่ใช้อยู่ใกล้ตามลาดได้ปะเนี่ยแต่พริกไทยอ่อนนั่นนะแต้วแต้วที่นี่อยู่นะแต่แต้วอื่นบางทีนี่ก็ไม่เคยไปนะว่าเออเขามีค่ายไม้แต่จากที่สังเกตแลที่ท่ามแล้วเออเพื่อนเพื่อนหรือว่า เอออีกโรงงานหนึ่งไรแบบนี้นะเขา ไม่ไม่เคยเห็นนะไม่ค่อยมีค่ายนะคะพริกไทยเนี่ย ซึ่งการที่นี่ว่าเออถ้าอยากกิน ปลูกเองมีนะมีต้นพริกไทยค่ายมีร้านต้นไม้มีต้นพริกไทยค่ายแต่ว่าพริกไทยสด ก็ไม่มีค่ายอาจจะเพราะว่าบางทีเขาไม่นิยมในการเอาพริกสด มาพริกไทยสดนะมากินสดได้แบบเนี้ยบ้านบ้านเราปัดชาปัดได้แบบนั้นแกงคั่วพริกบางทีเรายังใส่พริกไทยไปด้วยนะเพราะว่ามันได้ ตึงตึงพริกตึงขิง <laughs> ตึงพริกตึงขิงนะมันมันร่อยซึ่งการที่นี่แต่อินเดียไม่มีซึ่งการนี้ปล้ำไว้เออเอามาปลูกอยู่นานแล้ว ซึ่ง เนี่ยหมดได้มาแล้วไปห้ามึงได้มาแล้วไม่กี่วันนั้นก็ได้กินนั่นนะเดี๋ยวเอาห้าปุ๋ยมาใส่มันก็ ขึ้นเร็วน่าจะโตเร็วอยู่ ไปแล้ววันนี้ไม่เดินป่าแล้ว เดี๋ยวไปทำส้มตำกินว่า ให้เด็กปอกหน่อไม้ต้มก่อนปตกปอกปอกหน่อไม้ต้มแล้วก็เอาไป ทำส้มตำกิน ไปในครัวว่า ก้อนนี้ข้าวครัวก้อนนี้ข้าวครัวนะเรามีมีเรื่องหมามูเราก็มีกินเหมือนแหละแต่อินเดียเขาก็มีแต่ว่าเรามีตอนเองไม่เป็นไรนะนี่ ส้มข้าม ส้มข้ามอ่อน เก็บสักรอบสามโลป่าไปจุ่มเกย เออจุ่งกันเลย ได้แล้วสี่ห้าเม็ด ป้าไปจุ่มเกย อยากกิน ได้กินนออะไรที่ นอนี่น่าได้ไม่หมากอะน่าได้แต่ยอดยอด ได้แล้วพอที่ตำส้มตำ อืมเดี๋ยวเราให้เด็กเอ่อปอกเราตึงกระต้มก่อนนะเดี๋ยวมาตำส้มตำกันนะคะ เป็นส้มความ ไม่เป็นไม่เจ็บเปรี้ยว หน่อไม้พร้อม เจ็ดส้มตำพร้อมเดี๋ยววันนี้เราใช้พริกแห้งนะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะรอชิมกันละกัน มาเลยนะปั๊บตอนนี้ในครกเมียได้มั้ง ส้มไล่ย่าง <laughs> ก็ชิมก่อนนะ อืม แซ่บมาก อร่อยครับ ว้าว น่ากินครับ ไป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 กินส้มตำกันเราใส่ตักจีไอ้อ้อมปีกันนี่ไปใส่อ้อมปีนึงมานี่หอมมาเลย เดี๋ยวเรียกเรียกผู้บ่าวไต่บ้านก่อนในครัวก็ดังกรองแกรงกรองแกรงแกรงแกรงนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เดือนนี้ในครัวนี่มีหมูยอหน่อไม้เอ่อกุ้งแห้งกุ้งสด อืมหอมเป กรอบกรันมามามากินน้ำตำกัน ตักก่อนเดี๋ยวเราตักก่อนเบิดเลย อืมใส่น้ำจีนกันเนาะ เลือดหน่อไม้อยู่นิดนึงกำปักแท้เลย <laughs> น่ากินครับ อืม ตำเองจมเองร่อยร่อยร่อย อืม อืม หมดหม้อแล้วเอาเลยตักเลยนี่กับพี่ลุงอ่ะกับพี่ลุงสองคน ชิมแล้ว เออตอนชิมอ่ะไม่เผ็ดหมูกินไปกินไป เผ็ดมากเลย <laughs> เผ็ดแซ่บแซ่บอร่อยอร่อยค่ะ เนี่ย อยู่อินเดีย อยู่บ้านเพื่อนเมืองเพื่อนนะคะก็ประมาณนี้เนาะมีเหมือนยุดอยากกินได้ก็ห้ากินกันทำกินกัน เอ่อถ้าใครไม่ไม่ทำเอง ก็ มี อ่าน้องๆแขกนะคะน้องๆแขกอ่าช่วยช่วยทำให้นะนี่ก็ได้ซ่อนไว้เขาก็ทำได้นะคะอ่าเป็นเมนูที่ง่ายๆอะไรแบบนี้แหละ ทำได้อยู่แต่ถ้าว่าเออเป็นเมนูที่ยากๆหรือว่าแขกผู้รับผู้ใหญ่มานั่นนี่นี่ต้อง ต้องดูแลเองนะต้องต้องลงงานเอง แต่ว่าอยู่กันแต่เราเราเลยปะนี่แหละคือเด็กแขกก็ทำได้นะคะอย่างไก่ทอดเนี่ยอร่อยอย่างแรงเลยไก่ทอดทำ <laughs> ทอดใจเย็นมากเลยเก่งเก่ง เนี่ยวันหยุดวันหยุดก็จะอยู่กันแบบนี้นะคะ มีอะไรก็หากินทำกินกันเลี้ยงกินกันอยู่กันนี่แหละ อืม อร่อย
ตำโคราชเลยอ่ะที่โคราชที่ไปกินแล้วเนี่ยตำตำแบบ
อ๋อ
<laughs> ตำโคราชเลยแต่หน่อไม้มันหวาน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
หน่อไม้ต้มต้มครั้งเดียวได้เลยเหรอโอ้หวานอร่อยว่ะเฮ้ย
ได้ได้เลยค่ะหน่อไม้นี่ไม่ไม่ไม่ขมมากค่ะเจ๊
ตำโคราชเลยอ่ะ
อืม เดี๋ยวกินเยอะกินน้ำตำกันเดี๋ยวตาไก่ก็จะคิดนะก็กินได้ไม่ได้นะ อินเดียก็กินได้เนาะกินได้ เอ่อคลิปนี้เดี๋ยวต้องจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ ฝากคิดเจนโลโซอาหารไทยในอินเดียด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็นี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเมนเมนเมนมาเอ่อ พูดคุยกันได้นะคะว่าฟังฟังภาษาใต้ที่นี่แรงแรงได้ไหม เอ่อลองลองฟังเลยนะลองฟังเลยภาษาใต้คลิปคลิปเก่าๆของนี่ก็มีนะเอ่อแรงภาษาใต้นะคะทุกเพื่อนบอกว่ามันฟังไม่รู้เรื่องผมมันฟังไม่รู้เรื่องนั่นก็เออก็กลับมาแรงภาษากลางภาษากลางเอากลางมั่งใต้มั่งนะตัวตัวกันไปเอาคนใต้นี่ทำเรื่องนะ <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวนี้ต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ